ความเคลื่อนไหวของเจ้าแหลมศรีสะเกษล่าสุด เสี่ยฮุยสั่งลุยให้แหลมบี้ตั้งแต่ยกแรก โดยทีมงานนครหลวงโปรโมชั่น โดยเสี่ยฮุยผู้จัดการ และเทรนเนอร์ป๊อปโชคชัย ยังคงดูแลการฟิตซ้อมของเจ้าแหลมตามปกติ โดยช่วงเช้าได้ลงมาวิ่งสายพานที่ฟิตเนสของโรงแรมที่พักเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง ก่อนที่จะต่อยเป้าอีกห้ายก ทบทวนเชิงชก ซึ่งเจ้าแหลมยังอยู่ในชุดคุมน้ำหนักเหมือนเดิม โดยเสี่ยฮุยไม่ให้ออกไปวิ่งด้านนอกโรงแรม เนื่องจากสภาพอากาศช่วงเช้าหนาวเย็น และหลังจากซ้อมเสร็จได้ทดสอบน้ำหนักยังคงเกินพิกัดสามปอนด์ ซึ่งทีมงานไม่ได้ซีเรียส เนื่องจากยังเหลือเวลาอีกหลายวันก่อนชั่งน้ำหนัก ด้านเสี่ยฮุย สั่งลุย ลั่นให้เจ้าแหลมศรีสะเกษบูลุยแหลกตั้งแต่ยกแรก เพื่อหวังเช็คบิลไอ้หลังลายคาร์ลอส คัวดราสคู่ปรับเก่าชาวจังโก้โดยเร็ว ไม่หวังพึ่งใบให้คะแนน ชี้ทีเด็ดเจ้าแหลม ไม่ใช่มีแค่อีซ้ายอย่างเดียว เพราะหนักทั้งซ้ายและขวา ซึ่งโรมันกอนซาเลสเคยโดนน็อกด้วยขวามาแล้ว ส่วนอัตราต่อรองของคู่นี้ เสี่ยฮุยเชื่อว่าเจ้าแหลมน่าจะเป็นต่อ สิบต่อเก้า หลังจากซ้อมเสร็จ เสี่ยฮุยได้สั่งอาหารจีนด้านนอกโรงแรมมารับประทาน ทั้งไก่ย่าง กุ้งผัดซอส ก่อนที่จะพักผ่อนในห้องพัก จนถึงช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เจ้าแหลมได้ลงมาฟิตซ้อมต่อ โดยเน้นโปรแกรมเดิมวิ่งสายพานและต่อยเป้ากับเทรนเนอร์ป๊อป ซึ่งได้เน้นการป้องกันไม่ให้หัวชนกันอีกเหมือนหนก่อน โดยทางเสี่ยฮุยได้เปิดเผยว่า ไม่ว่าใครแตกก็ไม่เป็นผลดีกับการชก ถ้าคะแนนเขานำอาจรวมแต้มเหมือนหนก่อน เราก็เสียเปรียบ แต่ถ้าเรามีแต้มนำก็อาจไม่รวมก็ได้ แต่ทางเราจะไม่ยืนห่างจากเขาแน่ เจ้าแหลมไม่ใช่มีหนักแค่หมัดซ้ายอย่างเดียว เรายังมีหมัดขวาด้วย ตอนที่โรมันกอนซาเลสโดนน็อกก็หมัดขวานี่แหละ แต่ก็เชื่อว่าควยลาสคงได้ดูเทปแล้ว ซึ่งเขาหนีเร็วแน่ เราต้องไล่ต้อนเขาให้จนมุม ดังนั้นเริ่มยกแรกต้องลุยแหลก ไม่ต้องเลี้ยงเอาไว้ ทุกยกมีค่าผมไม่หวังคะแนน ขอเน้นเกมบนเวทีอย่างเดียวพอ เสี่ยฮุยเผย นอกจากนั้นเสี่ยฮุยยังเปิดเผยอีกว่าการชกในครั้งนี้ กฎหมายของรัฐแอริโซนาสหรัฐอเมริกา จะไม่มีการโชว์แต้มระหว่างยก เนื่องจากมีการพนันที่ถูกกฎหมาย เกรงว่าจะส่งผลถึงเกมการชก ส่วนอัตราต่อรองของมวยคู่นี้ ศรีสะเกษกับควยลาสนั้นเสี่ยฮุยเผยว่า ตนยังไม่ทราบแต่คิดว่าของเราน่าจะเป็นต่ออยู่ประมาณ สิบต่อเก้า สำหรับในวันที่ สาม กุมภาพันธ์ ตามเวลาในท้องถิ่น จะมีการแถลงข่าวการชกของมวยคู่นี้ และจะเป็นการเผชิญหน้ากันอย่างเป็นทางการ ระหว่างศรีสะเกษกับคัวราช ส่วนวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ ช่วงเวลา เก้านาฬิกา จะมีการชั่งน้ำหนักอย่างเป็นทางการ และช่วงบ่ายจะเป็นการชั่งโชว์สื่อมวลชน เพื่อทำข่าวโปรโมทการแข่งขันต่อไปนั่นเอง